อาหารเด็ดของสมองคือคำพูด ช่วยดึงดูดสิ่งดีๆอย่างสร้างสรรค์ ปลุกพลังด้วยคำพูดทุกๆวัน มหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ดั่งใจปอง คุณจะเปลี่ยนอนาคตแซงเพื่อนได้ไว ถ้าคุณเข้าใจในเรื่องนี้ เบลล่าอยากจะให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะคะว่า เหตุการณ์อะไรก็ตาม เรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณมาแล้ว มันคืออดีต อดีตเราไม่สามารถที่จะกลับไปย้อนหรือว่าแก้ไขในสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดมาได้ เราไม่สามารถที่จะมีอำนาจในการที่จะกลับไปแก้ไขในสิ่งนั้นๆค่ะ เพราะเรื่องราวเหล่านั้นมันได้จบลงไปแล้ว เรื่องราวเหล่านั้นมันได้เกิดขึ้นไปแล้วนั่นเองค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เบลล่าอยากให้ทุกคนได้รู้ก็คือ อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่เราสามารถที่จะกำหนด อนาคตของตัวเราให้เป็นในแบบที่เราปรารถนาได้ เราสามารถเขียนขึ้นมา เราสามารถเนรมิตนะคะ สร้างชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ในแบบที่เราปรารถนาได้ เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่เราสามารถทำให้สิ่งที่เราปรารถนาเกิดขึ้นได้ในอนาคต ด้วยการสร้างเหตุณปัจจุบัน เพื่อให้รับผลที่ดีในอนาคตนั่นเองค่ะ แต่การที่เรารับผลไม่ดีในปัจจุบัน เป็นเพราะเหตุที่เราสร้างเอาไว้ในอดีต ซึ่งเหตุที่เราสร้างไว้นั้น เราไม่สามารถ เราไม่มีอำนาจที่จะกลับไปแก้ไขสิ่งเหล่านั้นในอดีตได้ เพราะทุกอย่างมันได้จบไปแล้ว ทุกคนจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ให้ได้นะคะ เมื่อคุณต้องการเปลี่ยนอนาคต แซงเพื่อนได้ไว คุณจะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องเจอในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม สิ่งนั้นมันเกิดจากผลที่เราสร้างเหตุเอาไว้แล้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เรื่องนี้ เราก็จงตระหนักให้ดีว่าเราอยากได้ผลที่ดีในวันข้างหน้า หรือในอนาคตเราจงสร้างเหตุที่ดีในวันนี้ให้ได้ ด้วยการคิดดี พูดดี และกระทำดีค่ะ โดยใช้พลังจิตของเราที่มีอยู่ในตัวเราแล้ว เพราะตัวเราเองเป็นผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ชีวิตของเราดีได้ นั่นก็คือเกิดจากความคิด คำพูดและการกระทำพฤติกรรมของเรา เมื่อเรานะคะปรารถนาสิ่งใดจงทำณปัจจุบัน ด้วยการคิดพูดแล้วก็ทำให้มันสอดคล้องกับผลที่เราต้องการในอนาคตด้วยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดคุณพูดและคุณกระทำในสิ่งนั้นๆ ให้มันสอดคล้องกับผลที่คุณต้องการในอนาคต แน่นอนค่ะ ในอนาคตมันย่อมเกิดผลจากที่คุณสร้างเหตุไว้ในปัจจุบันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอนาคตของเรา มันเกิดจากกฎของเหตุและผล เราสร้างเหตุไว้แบบใด เราย่อมได้รับผลแบบนั้น กฎแห่งแรงดึงดูด เราทำสิ่งใด เราคิดสิ่งใด สิ่งนั้นมันย่อมดึงดูดเข้ามาหาเราค่ะ มันคือพลังงาน เมื่อเราคิดดี เราย่อมได้รับสิ่งดีๆเข้ามา หรือกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วค่ะ เมื่อทุกคนรู้กฎข้อนี้แล้ว รับรองได้ว่าคุณสามารถเปลี่ยนอนาคตแซงเพื่อนได้ไวอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์แบ่งปันออกไปให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ ได้รับทราบและได้รู้ในสิ่งที่เขายังไม่รู้ในข้อนี้ด้วยนะคะ